ประเทศไทยรวมเนื้นนอชาตชิไทยเป็นประชารัฐพระไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลโดยไทยล้วนหมายรักสมัครคิดไทยนิรักสงบแต่ถึงรบไม่คลา เอกราจ,จะไม่ให้ใครคมขีสละเลือดทุกยาเป็นชาติพลีท่านเลิประเทศชาไทยทวีมีชัยชโย